ก็รู้สึกนอนไม่ค่อยหลับครับเพราะว่าตื่นเต้นกับอิสรภาพ เออ แล้วก็ยังแต่ที่แปลกทางด้วยนะฮะเรานอนบนผ้าหมา มานานนานๆได้นอนเตียงนุ่มทีนะครับผม ก็คิดว่าคงต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะในการปรับตัวกลับเข้าสู่ชีวิตของ ทั่วๆไปนะครับผม
แล้ววันนี้ครับเป็นการติด อี เอ็ม ครั้งแรกใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับชีวิตนี้ผมไม่เคยติด อี เอ็ม มาก่อน
และมีความกังวลไหมในการที่ต้องระยะเวลา
ก็ไม่กังวลนะครับผมไม่มีอะไรต้องให้กังวลอยู่แล้ว ผม
ในช่วงเวลาที่ศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับช่วงระยะเวลาสามเดือนเนี่ยครับ กับพอกับเวลาการเรียนหนังสือหรือไม่
ก็จริงๆ
และจะตามทำได้หรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้ก็หนักใจอยู่เหมือนกันฮะเดี๋ยวผมคงจะต้องรีบหาเวลาไปปรึกษากับอาจารย์นะฮะว่าผมจะยังไงกันดีกับช่วงเวลาที่ผ่านไปช่วงเวลาที่เหลือ
แล้วหลังจากนี้นะครับสามเดือนเนี่ยครบสามเดือนกำหนดที่ศาลให้แล้วเนี่ยจะขอยื่นประกันตัวต่อศาลต่อไหมครับ
ก็ให้เป็นตามกระบวนการแล้วกัน
และส่วนเป็นห่วงคุณพี่อานนท์ที่อยู่ในเรือนจำณเวลานี้ไหมครับ
ห่วงมากเลยฮะยังไงก็อยากให้เขาประกันตัวมาเร็วๆ
ครับผม
ผมเข้าใจว่าพี่แก มีจุดยืนยืนหยัดแต่ว่าแกก็เป็นคนสำคัญของกระบวนการ เป็นคนที่พี่น้องประชาชนหลายคนเป็นห่วงรวมถึงผมด้วย ที่โดนเขา พูดกับผมมากว่ายังไงก็ต้องเอาตัวผมออกไปให้ได้ก่อน แต่พอพี่เขาติดค้างอยู่ผมก็รู้สึกนอนไม่หลับ ผมก็อยากให้พี่เขามาช่วยดูแลคดีผมด้วยทนายความฝีมือขนาดนี้หาหาคนจับยาก
แล้ววันนี้น้องแมวตกลงชื่ออะไรคะเนี่ยพอ
ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับช่วยๆกันคิดนะครับ
ฝากพี่น้องช่วยกันคิด
ครับผม
แล้ว แมวนี่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้าน
ยังอยู่ที่บ้าน
มีมีความกังวลกับแมวที่บ้านตัวตัวเก่าปะ มันทะเลาะกันไหม
ผม ผมเออผมแต่ว่า ตอนนี้เขาในคุกเนาะมันจะอ้อนคนมันเป็นขี้อ้อนปกติ
อืม
อย่างวันนี้จะมาตะกี้เอ็มมันก็พันแข้งพันขาอย่าไปเลยอย่าออกมาเลยอย่าทิ้งฉันไป ส่งสายตาว่าวอน นะครับ
ยังไงก็มีอะไรฝากกับประชาชนไหมครับกับ
ก็ ผมคิดว่าอย่างที่ผมพูดไปครับความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย และการต่อสู้ของประชาชนผมคิดว่าก็ยังคงดำเนินต่อไป